เฮ้ย โดนซาร่าทิ้งให้มาตกปลาคนเดียวอีกแล้ว ฉันละเบื่อ แม่แล้วนี่มันแม่น้ำอะไรเนี่ย <laughs> เห็นบอกว่านัดจะมาตกปลากันวันนี้ สุดท้ายก็ไม่มา อย่างนี้ฉันต้องตกคนเดียวสินะ ตะกร้าของฉัน และนี่ก็น่าจะเป็นเพลงโปรดของซาร่า เอาเป็นว่าตกเลยแล้วกัน นี่แน่ อ้าวอีเวนไม่ได้ปลา โถ่เอ้ยโดนหลอกนี่หว่า ง้างสุดๆไปเลย นี่ <laughs> เหมือนเดิม ฝีมือการตกปลาฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ ได้หรือยัง หุย ปลาอะไรเนี่ย รูปร่างเหมือนปลาสลิด <laughs> เอาไปใส่ไว้ โอ้โหปลาลอยด้วย เฮ้ย แล้วทำไมซาร่าจะต้อง ชวนมาตกปลาตอนกลางคืนด้วยเอ้าไอ้เวนตกน้ำ เอ้ากูตายเลย โถ่เอ้ย <laughs> ตกน้ำได้ยังไง เอาใหม่ เอ้าอย่าบอกนะ เฮ้ย เสียงเหมือนฉันจมน้ำ แต่ ฝันดีนะ โธ่เอ้ยมาตกปลาแต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นซะนี่บ้าบอคอแตก เอาเป็นว่า เอาใหม่ละกัน เอาลูกเอาเอ้ยไม่ใช่ฉันเอาปลาไปฝากลูกฝากเมีย ไหนดูสิ ตกปลา ไม่ได้อะไรอีกแล้ว คราวนี้มันมีปลาจริงๆเหรอวะ ทำไมไอ้ซาร่ามันนัดเรามาที่นี่ โถ่เอ้ย เรา ชายหนุ่มนั่งตกปลาอยู่คนเดียวอุ๊ยปลาตัวเดิมเลยนี่หว่า เอาไปวาง เฮ้ยชึบ นี่แน่ ตกก็ยากตกก็เย็นไอ้ปลาเวน บ้านของพี่ทำนาทำนา ปลูกข้าว อะไรนะ <laughs> กูเล่าไม่เป็นกูอยากจะร้อง ตกว่า ปลาอะไรเฮ้ยไม่ได้ปลาอีกแล้ววะ ไม่ได้การแล้วฉันคิดว่าฉันอาจจะต้องไปตกที่อื่นนะไหนลองฝั่งนี้บ้างสิ เฮ้ยชึบ นี่แน่ ตกหมึก ตอนดึกดึกมันเหงา วิ ใครแม่งโอ๊ย อะไรวะ เหมือนฉันจะได้ หัวตุ๊กตามาเหรอ สงสัยสัญญาณแทรก สัญญาณแม่งน่ากลัวด้วยเอาไงดี ฉันคิดว่าแต่มันก็คงหายไปแล้วมั้งตกต่อละกัน นี่แน่ มาอุ๊ยเสียงอะไร หรือว่าเอ้ยนี่ไงปลาหรือว่าจะมีเรือลำใหญ่มาฉันว่าแล้วว่าใครกันน่าทำให้ปลาพวกนี้มันหายหมด คงจะต้องเป็นไอ้นายทุนใหญ่แน่นอนที่มันทำเรือ ที่มันทำปลาเนี่ยตกใจหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ บ้าเอ้ยดูดิ ปลาแต่ละตัวของฉัน แต่ว่าละครหลังข่าวนี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงดีล่ะ ปิดก็ไม่ได้ด้วย โอ้ อุ้ยมาแล้วนี่ไง นี่สินะไอ้นายทุนเวร แกสงสารไหมล่ะ ชาวบ้านอย่างฉัน ชาวบ้านตัวน้อยชาวบ้านตัวจ้อย ชาวบ้านอย่างฉันนี่แหละ ที่ได้ปลาทีละตัว ไม่เหมือนกับพวกแก ที่ได้ปลาทีละเป็น ตันตัน บ้าบอคอแตก อยากจะปาวิทยุนี่ใส่เรือกันจริงๆเลย ไปเลยนะเวน ทีหลังจะมาอีกนะ นี่มันเขตห้ามล่าสัตว์นะเว้ยเฮ้ยไม่ได้ดีกว่าก็เขตเราเหมือนกัน อันว่าตกปลาต่อไป อ๋อไอ้คลื่นหลังข่าวนี่มันน่าจะมากับไอ้เรือนี่นะ ช่างมัน <laughs> ไปต่อเลยแล้วกัน ตกปลาต่อ วันนี้จะได้ปลาสักกี่ตัวกันวะ ตอนนี้ก็4ตัวแล้ว ค่าบ้าน300ค่าเช่าเรืออีก200เป็น500ปลาขายได้ตัวละ10 บาทใช้ต้องตกอีก50ตัวโอ้โห แถมยังต้องค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อีกบ้าบอคอแตก เฮ้ยเป็นชาวประมงนี่มันก็เหนื่อยจริงๆเรือก็โดนยึด เซ็ง ร้องเพลงต่อดีกว่า บ้านของพี่ทำนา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  <laughs> กูร้องได้แค่นี้กูก็น่าจะเปลี่ยนเพลงนะ โถ่เว้ย มา ขึ้นมาขึ้นมา ตะกี้ฉันตกได้ไอ หัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาได้ยังไงกัน ตกต่อไปละกัน เอาเป็นว่าลองตกฝั่งนี้ดีกว่าเผื่อจะมีแบบพวก ปลาน้ำตื้น อย่างเช่นปลาตีนอะไรประมาณนี้ จะติดมาบ้างหรือเปล่า เฮ้ยมันเริ่มจะไม่มีแล้วนะ นี่หย่อนแม่งตรงนี้แหละ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม อ้าวทำเบ็ดตกแล้วยังไงล่ะอ๋อเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้ย หย่อนไหนดีวะตกตรงไหนก็ไม่ได้ ไฟก็ไม่ค่อยมีหยิบไฟไปได้ไหมเนี่ย ไฟก็ไม่ได้ ไปตกต่อ ยาวๆฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ ทำไมกันนะไอ้ปลาพวกนี้ เบ็ดอันดีๆตกไม่เคย ได้ โถเว้ย ปอเอ๋ยปอปลา นานแล้วหนาเอ้านี่ไงได้แล้วได้ตัวแล้ว ปอเอ๋ยปอปลานานแล้วหนา ที่ไม่ได้ตกเจ้า ไอ้พวกเรือใหญ่ มันก็เอาแต่ตกเอาตกเอา ส่วนไอ้คนอย่างเรา ก็ได้แต่ตกน้ำตกท่าโอ้ฉันได้ปลาอีกแล้วปลาเริ่มมาแล้วสินะแม่ช่วงนี้มัน น้ำขึ้นให้รีบตักปลาเยอะให้รีบตกว่าไปว่าซ่าน ตกอีก เฮ้ยปลาเริ่มไม่ได้อีกแล้ววะ โอ้แล้ววิทยุเนี่ยมันดับไปแล้วเนี่ยซาร่าก็ไม่มาสักที สงสัยจะเบี้ยวกันจริงๆแล้วสินะ ซาร่าแล้วก็ ยาแก้ไข้หรือเปล่า <laughs> ซาร่าพาราเซตามอล เฮ้ยตกตรงไหนตกข้างหลังบ้างดีกว่า เนี่ยตกมาข้างหลังนี่แหละมา ไม่ได้นะครับเมื่อไรเนาะที่เราจะตกปลาโอ้ได้ปลาอีกแล้ว ชายหนุ่มอย่างฉันเนี่ยนะอุ้ยเดี๋ยวตกน้ำอีกตกน้ำนี่คือจมเลย เหมือนน้ำไม่มีมวลกูตกเหมือนกูตกแบบ ตกอากาศอะ ปะโถอุ้ยได้ปลาเริ่มได้ปลาเยอะเว้ย วันนี้แหละ ฉันจะพาลูกพาเมียฉันไปกินพวกชาบูอะไรแบบนี้ น่าจะมีความสุขกันทั้งครอบครัวเลยแหละ นี่แน่เจ้าปลา ต้องขอโทษด้วยนะที่บางทีฉันก็ต้องจับแกไปเป็นอาหารและบางทีฉันก็ต้องเอาแกไปขายแต่ว่ามันก็เป็น หน้าที่ของชายชาตรีอย่างฉันนะที่จะต้องมาตกปลาให้ทุกวี่วัน จริงๆแล้วเนี่ยฉันต้องตกแค่ประมาณ20ตัวแต่ว่าซาร่าเนี่ยมันไม่อยู่ ฉันก็เลยต้องตกแทนมันด้วยอีก20ตัวเป็น40ตัวแล้วดูสิ ฉันได้แกมา2 4 6 8 10ตัวเองเหลือตั้ง30ตัวเนี่ยเพื่อนรัก ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งวิทยุนี่เจ๊งซะแล้ว ซาร่านี่ให้แต่ของอะไรมาไม่ดีทั้งนั้นเลยตบทางซ้ายบ้างดีกว่า เผื่อจะมีปลาตีนอย่างที่เขาว่ากัน เงึบ ไม่ได้อะไรเลยในคืนที่หมอก มันหนา แบบนี้ คนหล่อๆอย่างพี่ จะตกปลาคนเดียวได้ไง จริงๆแล้วต้องมีสาวสาวข้างกาย โอ้ย จะร้องทำไม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเพื่อนรัก ไอ้เพื่อนเราชื่ออะไรนะลืม <laughs> ไอ้พาราไม่ใช่ซาร่าซาร่าก็ไม่มาสักที เบื่อแล้ว ควรที่จะกลับเดินออกไปข้างหลังบ้างไหม เนี่ยเดินกลับไปทางเนี้ยลองเดินเลยแล้วกัน เฮ้ยก็เดินได้นี่หว่า เฮ้ยเฟี้ยวอยู่เราก็ตกที่อื่นบ้างดิ โอ๊ะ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 เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นน้ำโอ้โหโอ้โหจะหล่นให้ได้จะหล่นให้ได้ โอ้แล้วหล่นน้ำนี่คือ หล่นน้ำนี่คือจบเลยนะ อ่ะตกตรงนี้บ้าง ตะลิ่งริมคลอง แถวนี้มันไม่มีฟงมีไฟบ้างเลยเลย สงสัยจะริมตลิ่งจริงๆนะเนี่ยตรงเนี้ย ไปโยนเบ็ดไป ปอเอ๋ยปอปลา มาเถิดหนาฉันรอคอย ติดเบ็ดฉันสัก 2-3 ที เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะน้องนะเฮ้ย ก่อนไม่เข้าเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมเหมือนจะตกน้ำอีกแล้วครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะมืดลงเหมือนจะมืดลงโอ้โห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 อะไรกันน่ะ อะไรอะครับ อะไรกูยังไม่ตกน้ำเลยอะไร เสียงเหมือนผมจมน้ำนะทั้งที่ผมไม่ได้ตกน้ำมันคืออะไรกัน หมายความว่ายังไง บ้าเอ้ยกูดไนท์อีกแล้ว ตกปลาบ้าอะไรวะ แสดงว่าผมมาตกปลาตอนกลางคืนเหรอ หรือว่านี่คือเขตห้ามตกปลา หรืออะไร